ん。じゃあ開けるよ。ご開帳。
<coughs> คลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เคยดูเนี่ยจะฟังคลิปนี้ไม่รู้เรื่อง นะ
Toxic.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมกับเฮียวรินนะครับผมในรายการเจาะประเด็นหลังดูกันอีกแล้วในวันนี้นะครับในอนิเมะเรื่อง Koroshi Ai วุ่นรักนักสังหารนะครับผมตอนที่ 6 แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้นั้นจะเป็นการปูทางไปถึงความตึงของเรื่องเลยนะครับผมเนื่องจากที่ว่าตอนนี้นั้นมีประเด็นใหญ่อยู่ประเด็นหนึ่งเท่านั้นนะครับผมดังนั้นผมจะเจาะประเด็นแบบ Unlimit แล้วกันใครที่ไม่ชอบแบบ Unlimit ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย ก่อนที่จะไปเจาะกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะโอเคครับผมเราไปดูเลยดีกว่าไป โดยเปิดเรื่องมานะครับผมก็จะเป็นฉาก flashback ของตัวละครตัวหนึ่งก็คือเหลียงฮะในสมัยเด็ก โดยดูเหมือนว่าในตอนแรกนะครับผมเขาไม่มีชื่อด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็ถูกตั้งโดยชายคนหนึ่งที่มีผมสีเงินนะครับบอกว่าจะมารับไปเลี้ยงแล้วก็ตั้งชื่อเขาว่าเหลียงฮะ ซุนเหลียงฮะ ตัดมาที่ปัจจุบันนะครับผมที่ในตอนนี้นั้นอยู่ในงานเลี้ยงในเรือสำราญซึ่งภารกิจของชาโต้เนี่ยก็คือต้องคุ้มครองนะครับผมญาติของท่านหัวหน้า โดยความจริงแล้วญาติคนนั้นเนี่ยก็คือภรรยาของท่านหัวหน้าเองนะครับผมโอ้โหอย่างสวยเลย แถมตาเนี่ยไร้แววได้ใจจริงๆ แต่ในขณะที่ชาโต้เนี่ยกำลังสนใจนะผมทางฝั่งของภรรยาท่านประธานท่านหัวหน้าน่ะเหลียงฮะก็โผล่มากระซิบข้างหูแบบโอ้โดยความที่ไม่อยากให้วุ่นวายนะครับผมชาโต้จังก็เลยลากเหลียงฮะเนี่ยออกมาคุยส่วนตัวข้างนอกหรือว่าข้างในนะข้างในแหละซึ่งชาโต้จังก็ไม่เข้าใจว่าเหลียงฮะนั้นจะตามตัวเองมาทำไม แต่เหลียงฮะกลับตอบกลับไปว่าบางทีแล้วเป้าหมายของเขาเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้าของชาโต้จังหรือว่าภรรยาของหัวหน้าก็ได้ โดยถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงชาโต้จังเนี่ยต้องลำบากแน่ๆนะครับเหลียงฮะก็เลยมีข้อเสนอว่าชาโต้จังนั้นจับตาดูเขาแล้วก็อยู่ข้างๆเขาตลอดเวลา แล้วด้วยเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับผมเธอก็เลยโทรไปหาหัวหน้าแล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นจะเป็นคนจับตาดูเหลียงฮะเองนะครับโดยเหลียงฮะจะขอเพิ่มก็คือบัตรล่องเรือแล้วก็ห้องพัก และประเด็นก็คือว่าในห้องพักนั้นกลับมีกล้องนะครับผมวงจรปิดที่เอาไว้ดู บอกเลยว่าจับตาดูทุกฝีก้าวแต่เรื่องนั้นน่ะเหลียงฮะไม่สนใจอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างก็คือทำไมชาโต้จังเนี่ยถึงยังไม่นอน หรือว่าจะกลัวฝันร้ายอย่างนั้นเหรอดูเหมือนจะจี้ใจดำนะครับผมเธอก็เลยนอนไปเลย แต่ยังไงยังไงมันก็เหมือนจะนอนไม่หลับแล้วนะสุดท้ายทั้งสองคนก็ตื่นกันทั้งคู่เลยนะครับผมเหลียงฮะก็เลยอ่ะงั้นเรามาสลับกันนะแบบว่าผมจะไปนอนตรงโซฟาเองส่วนคุณก็มานอนตรงที่นอนแล้วกัน แต่ชาโต้จังก็ดื้อนะครับผมไม่ยอมนะฮะ เหลียงฮะก็เลยอุ้มซะเลยนะครับ และดูเหมือนว่าเหลียงฮาเนี่ยจะไม่ยอมออกจากที่นอนนะครับผมถ้าเกิดชาโต้จังยังไม่หลับนะสรุปก็คือจะนอนคอยอยู่ข้างๆจนกว่าจะหลับและดูเหมือนว่าชาโต้จังเนี่ยจะหยอกล้อกับพระเอกเหนื่อยเหนื่อยเกินไปก็เลยเผลอหลับไปนะครับเช้าวันต่อมานะครับผมเหลียงฮาเนี่ยก็มีคำแนะนำบางอย่างนะครับให้กับชาโต้ว่าถ้าเกิดจะปลอมตัวในงานเลี้ยงแบบนี้แล้วก็ผู้หญิงก็ไม่ควรที่จะใส่ชุดสูทแบบนั้นนะมันไม่เนียนเหลียงฮาก็เลยพาชาโต้จังนะครับผมไปซื้อชุดใหม่นะฮะบอกเลยว่า สวยงามก็นั่นแหละก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กนิดหน่อยนะครับเมื่อเลือกชุดเสร็จแล้วนะผมก็รอให้เขาไปส่งที่ห้องส่วนทั้งสองคนนี้ก็มาเดินคุยกันโดยเรื่องที่ชาโต้และเหลียงฮาคุยกันนั้นมันจะเริ่มจริงจังขึ้นมาแล้วว่าทำไมชาโต้ถึงยอมมากับเหลียงฮาง่ายๆนั่นก็เป็นเพราะว่าชาโต้นั้นรู้ว่าตัวเองนั้นกำลังโดนจับตามองอยู่โดยเหลียงฮะในจังหวะนั้นเองนะครับผมหัวหน้าก็โทรมาแล้วก็บอกว่าตอนเย็นนั้นจะมีสมาชิกมาสมทบเพิ่มอีก2คนตอนนี้ก็เลยคิดว่าชาโต้เนี่ยน่าจะพอมีเวลาพักผ่อนแล้วแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะสิประเด็นสำคัญก็คือหัวหน้านั้นเนี่ยจะคุยส่วนตัวกับเหลียงฮะหัวข้อเรื่องที่คุยก็คือ ชาโต้โนเบิลหรือก็คือชื่อเก่าของชาโต้นะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยชาโต้เนี่ยเหมือนจะจำไม่ได้เนี่ยเหมือนจะความจำเสื่อมก็เลยอยากจะนัดคุยกับเหลียงฮะส่วนตัวแต่ทว่าบุคคลที่ไปตามนัดของหัวหน้าเนี่ยกลับไม่ใช่เหลียงฮะและเขาเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีด้วยมีด ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเจาะประเด็นหลังดูในตอนที่ 6 ของ Koroshi Ai นะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เชื่อมไปยังตอนต่อไปแล้วนะมันจะเริ่มตึงขึ้นมาแบบชัดเจนเลยเพราะในตอนท้ายนะครับผมแล้วก็ตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ย จะเห็นได้ว่าชาโต้นะครับผมเข้าใจผิดว่าเหลียงฮานั้นเป็นคนจัดการท่านหัวหน้าเนื่องจากสายที่หัวหน้าเนี่ยขอคุยกับเหลียงฮาส่วนตัวนะครับผมแล้วมันจะมีประเด็นอะไรกันแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่รู้เรื่องไงก็เลยเข้าใจผิดและจากตัวอย่างเนี่ยคือชาโต้รู้ว่าตัวเองนะครับผมทำอะไรเหลียงฮะไม่ได้ก็เลยคิดจะขู่เหลียงฮะนะครับผมโดยการใช้ชีวิตของตัวเองโอ้โหแบบว่าตึงสุดๆแบบสีหน้าเหลียงฮะนี่เปลี่ยนเลยแล้วก็ส่วนไอ้คนที่ใช้มีดนะครับผมในการโจมตีหัวหน้าเนี่ยก็เราก็รู้ๆอยู่แล้วนะผมตั้งแต่ตอนที่แล้วละ อีกทางนะครับผมตอนนี้นั้นยังมีการกล่าวถึงอดีตนะเป็นครั้งแรกแบบจริงๆจังๆของเหลียงฮะแล้วก็ไอ้ชื่อซุนเหลียงฮะเนี่ยผมว่ามันต้องมีประเด็นอะไรสักอย่างแน่นอนเลยแล้วก็ชื่อของชาโต้ด้วยไอ้โนเบิลเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกันบางอย่างเนี่ยผมต้องรอดูนะใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ